สาวลาวปากดี คนไทยขี้เกียจ ไม่อยากทำงาน อู้งาน ขนาดคนไทยด้วยกันยังไม่จ้างเลยนะครับ เป็นคำที่ดูถูกคนไทยนะครับ คนไทยไปทำงานทั่วโลก ที่ไหนค่าแรงแพงกว่า ดีกว่า หนักกว่า เขาก็ต้องทำนะครับ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดา ตอนนี้เวลา 4 ทุ่ม ทักทายพี่น้องฝั่งไทย ฝั่งลาว รวมทั้ง FC พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้พี่น้องกำลังเป็นประเด็นทางสื่อสังคมออนไลน์ กำลังวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลย ประเด็นก็คือสาวลาวคนนี้ออกมาตอบโต้คนไทย แล้วก็ใช้คำดูถูกคนไทย บอกว่าคนไทยขี้เกียจ คนไทยไม่อยากทำงาน คนไทยเลยไม่อยากจ้างคนไทยด้วยกันเองนะครับ เดี๋ยวไปฟังคลิปสั้นๆ นะครับ แล้วผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ คอมเมนต์เข้ามาครับ FC ทุกท่าน
วันนี้จะมาตอบคอมเมนต์นะคะ ค้างคาใจมาก น้องแอดขา ทำไมคนลาวถึงมาแย่งงานของคนไทยทำ อันนี้คืออันดับ 1 มึงต้องสแต็กฮากเลือดเขาเด้อ มึงจั่งสิได้มีสมอง ทำไมคนไทยถึงจ้างคนลาวบางคนที่มาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ อันนี้คือแอดบอกตรงๆ นายจ้างของคนไทยเขายังไม่อยากจะได้คนไทยด้วยกันเลย และคนไทยบางคนนะ ขี้คร้านเฮ็ดงาน อยากได้เงินแต่ขี้คร้าน คนลาวที่เขามาทำงานอยู่ที่ประเทศไทย เขาตั้งใจมุ่งมั่นจะมาทำงาน เขาอยากจะเก็บเงิน อยากจะได้เงิน อยากจะมีรายได้จริงๆ เขาทำงานเขาไม่อู้งาน ถึงเขาจะพูดเขาก็ไม่พูดเยอะค่ะ เฮ็ดงานได้เงิน มีงานมีเงิน นี่แหละคือนิสัยของคนไทยบางคนที่จ้างคนลาวนะคะ หรือว่าแรงงานคนลาวมาทำงานที่ประเทศไทย คือเขาไม่ได้แย่ง คือมึงขี้คร้าน เขาบ่อยากจ้างมึง อันนี้
นี่แหละครับพี่น้องครับ เป็นคำพูดที่บอกว่าคนไทยขี้เกียจ คนไทยไม่อยากทำงาน คนไทยด้วยกันก็เลยไม่อยากจ้างคนไทยนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ย ก่อนที่ผมจะเข้าเรื่อง ผมจะแจ้ง FC นะครับ มีช่อง YouTube หนึ่งก็คือมุมมองเพื่อนบ้านนะครับ ที่นำเสนอไปนะครับ อันนี้คือไม่รู้นะครับว่าข้อมูลอาจจะคลาดเคลื่อนหรือไม่ ทั้งผมหรือเขาผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่นี่คือในช่องมุมมองเพื่อนบ้านนี่นำเสนอไปนะว่าเป็นคนไทยด้วยกันนะครับ แต่ผมมีคลิปให้หลังจากนี้นะครับ ไม่ใช่คนไทยนะครับ เป็นคนลาว เดี๋ยวไปฟังคลิปนี้ก่อนนะครับ ว่าคนลาวหรือคนไทยผู้หญิงคนนี้นะครับ เดี๋ยวผมมีคลิปให้ฟังนะครับ
สบายดี มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องที่ว่าข้อยไปลาวตั้งแต่เดือนที่แล้วเนาะ คือว่าข้อยบ่เอาวิดีโอ ບໍ່ເອົາວິດີໂອ ຫຼືວ່າຮູບຕຳຫຼວດລົງມາ. ຄືຫຍັງ? ຄືຂ້ອຍມີກັບບັນຫາສາມລໍ້ຕັ້ງແຕ່ມື້ເດືອນທີ່ແລ້ວຂ້ອຍໄປ ແລ້ວບັດນີ້ຂ້ອຍລະເໝົາສາມລໍ້ເນາະ ອັນນີ້ນະຂ້ອຍເໝົາສາມລໍ້ ບໍ່ແມ່ນຄວາມຜິດຂອງຂ້ອຍ ຂ້ອຍເໝົາ ເພາະວ່າສາມລໍ້ມັນຍັງມີຫຼາຍໆຄັນຢູ່ ແລະບັງເອີນວ່າຂ້ອຍໄປສະແຕມພາສປອດຂ້ອຍປຶບ ດ່ານນາກະເຊັງເດີ ທາງທ່າລີໄປທາງປະເທດລາວເນາະ ດ່ານນາກະເຊັງ ໄປປະເທດລາວຈະບໍ່ຮູ້ວ່າດ່ານຫຍັງ ຈະວ່າແມ່ນດ່ານຫຍັງ ດ່ານນາກະເຊັງ ໄປຮອດປະເທດລາວແລ້ວແມ່ນດ່ານຫຍັງ ໃຫ້ເຈົ້າຄິດເອົາເດີ. ແລະມື້ວານນີ້ຂ້ອຍລະມີບັນຫາ ເພິ່ນລະຖາມວ່າ ເພິ່ນລະກັກພາສປອດຂອງຂ້ອຍໄວ້ ເພິ່ນຖາມຂ້ອຍ ມື້ເດືອນທີ່ແລ້ວນະ ຂ້ອຍມາກັບສາມລໍ້ ແລ້ວຂ້ອຍບອກວ່າ ອ້າຍ ຂ້ອຍໄປຄົນດຽວເດີ ເພາະວ່າຂ້ອຍບໍ່ມັກນັ່ງກັບໃຜ ເພາະວ່າມັນສາມລໍ້ນະ ມັນຫຼາຍຄັນຢູ່ແລ້ວ ຂ້ອຍບໍ່ມັກນັ່ງກັບໃຜ ຂ້ອຍຊິນັ່ງຄົນດຽວຊິວໆ. ເຂົາບອກວ່າໂອເຄໄດ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ຂ້ອຍກໍເປັນຄົນລາວຄືກັນ. ຄຳວ່າລາວນີ້ນະ ຄົນລາວຄົນຈິງໃຈ ຂ້ອຍເຂົ້າໃຈຄຳນີ້. ຂ້ອຍມາສະແຕມພາສປອດປຶບ ສາມລໍ້ກໍເອົາຄົນອື່ນຂຶ້ນປັບ. ຂ້ອຍລະວ່າ ອ້າຍ ມັນໝາຍຄວາມວ່າຈັ່ງໃດ ຈະເອົາຄົນອື່ນຂຶ້ນ?
นี่แหละครับพี่น้อง นี่คือคนลาว ไม่ใช่คนไทยนะครับ ถ้าคนไทยด้วยกันเนี่ย อาจจะไม่ได้พูดหนักแรงขนาดนั้นนะครับ อันนี้คือเป็นคนลาว ดูลักษณะนะครับ น่าจะมีแฟนฝรั่งอะไรประมาณนี้แหละนะครับ อันนี้คือคิดว่านะครับ แล้วก็น่าจะได้แฟน อาจจะพูดภาษาไทยด้วย อาจจะเคยทำงานที่พัทยานะครับ หรือว่าได้แฟนที่ภูเก็ตหรือพัทยา อาจจะทำงานที่เมืองไทยนี่แหละนะครับ เมื่อก่อน ก่อนที่จะมีชีวิตแบบเนี้ยนะครับ อันนี้เข้ามาเรื่องประเด็นนะครับ ที่เขาบอกว่าคนไทยนี่ขี้เกียจ ไม่อยากทำงาน คนไทยด้วยกันเลยไม่จ้าง อันนี้คือไม่จริงนะครับ คนไทยไม่ได้ขี้เกียจ ผมบอกเลยครับว่าคุณไปดูการทำงานของคนไทยที่เกาหลี การทำงานของคนไทยญี่ปุ่นนะครับ หรืออยู่ในทั่วโลก ยกตัวอย่างในเกาหลีครับ งานที่เกาหลีเนี่ยหนักกว่าที่ประเทศไทย ไปถามคนไทยที่ทำงานที่เกาหลีนะครับ วันหนึ่งทำงาน 12 ชั่วโมง งานหนัก แต่มันก็คุ้มกับค่าแรงนะครับ อันนี้คือประเด็นที่ 1 นะ ประเด็นที่ 2 ที่คนไทยไม่อยากทำงานที่ประเทศไทยเนี่ย คือเขามีทางเลือกอื่นที่มันได้ค่าแรงที่แพงกว่านะครับ ประเด็นที่บอกว่าคนไทยไม่อยากจ้างคนไทยด้วยกันเนี่ยนะครับ มันก็มีเหตุผลอีกอย่างหนึ่ง บางทีอะนะครับ นายจ้างที่เป็นคนไทยนี่ บางคนนะครับ อันนี้คือวงเล็บบางคนนะ ถ้าจ้างคนไทยด้วยกันเองเนี่ย คือมันเอาเปรียบไม่ได้ คุณเข้าใจไหมครับ มันโกงไม่ได้ มันมีนะครับ มันมี เพราะว่าคนไทยนี่คือถ้าถูกโกงด้วยกันคือคนไทยแล้วมันมีสิทธิ์ที่จะออกมาวิจารณ์ มันจะมีสิทธิ์ที่จะออกมาเอาเรื่องนะครับ อะไรประมาณนี้ ถ้าเป็นต่างด้าว หรือคนเขมร พม่า ลาว ก็อาจจะเรื่องบางเรื่องเล็กๆน้อยๆก็อาจจะไม่ค่อยสนใจ หรือหนีออกจากงานไปเลยนะครับ เพราะเราไม่ใช่คนไทย แต่ถ้าคนไทยด้วยกันนี่ นายจ้างบางคนนี่ บางคนเขาก็ไม่จ้างคนไทย อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ อาจจะจ้างคนลาว แรงงานค่าแรงถูกกว่า ถูกต้องไหมครับ ค่าจ้างถูกกว่า อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าบอกว่าคนไทยขี้เกียจนะครับ ผมไม่เชื่อนะครับ คนไทยที่เกาหลีทำงานหนักมากนะครับ วันหนึ่ง 12 ชั่วโมง บางคนเนี่ย โอ้โห นะครับ ตากแดดทำก่อสร้างหนักมากๆเลย เพื่อนๆผมนี่อยู่ที่ประเทศไทยนักตะกร้อนี่ อยากไปทำงานที่เกาหลี ที่ไต้หวัน จากที่ไม่เคยทำงานก่อสร้างเลยนะครับ ไม่เคยทำงานโรงงานแบบหนักๆ 12 ชั่วโมงเลย ไปเจองานที่เกาหลีไต้หวันเนี่ย คือตัวดำเลยนะครับ แต่เงินอ่ะได้เยอะกว่าไทยจริง เดือนหนึ่ง 90,000 เป็นแสน เพราะว่าทำโอทีหนักนะครับ แต่งานไม่ได้สบายนะครับ งานหนักมาก อันนี้คือแสดงว่าคนไทยเนี่ยนะครับ ไม่ได้ขี้เกียจนะครับ งานหนักก็ทำได้ แต่ถ้ามันคุ้มนะครับ ถ้ามันคุ้มกับค่าแรงที่จ้างมานะครับ คนไทยทำงานอยู่ทั่วโลก อิสราเอล ไกลแค่ไหนยังไป เสี่ยงแค่ไหนก็ยังไป ทั้งๆที่มีระเบิดตุ้มๆตั้มๆนะครับ อันนี้คือคนไทยไม่ได้ขี้เกียจนะครับ ที่ไหนค่าแรงแพงกว่าเขาไปนะครับ เขามีโอกาสนะฮะ ที่คนลาว คนเขมร คนพม่ามาทำงานที่ประเทศไทย เนื่องจากว่าประเทศกลุ่มในสามประเทศนี้สำหรับเขาเนี่ย ค่าแรงในประเทศไทยก็ถือว่าสูงแล้ว ถ้าเปรียบเทียบใส่กับประเทศเขา เงินเดือนในประเทศลาวเดือนหนึ่ง 2,400 ประเทศไทยยืน 9,000 10,000 ขึ้น มันกี่เท่าล่ะครับ มันมาก พม่าเขมรก็เช่นกันนะครับ และพม่าเขมรลาวสามประเทศนี่โอกาสที่จะไปเหมือนแรงงานไทยไปในทั่วโลก มันก็ไม่ได้นะครับ มาได้แต่ไทย ส่วนน้อยก็ไปเกาหลีเล็กๆน้อยๆนะครับ แรงงานไทยนี่ไปได้ทั่วโลก อันนี้คนลาว อันนี้สาวลาวคนนี้ต้องเข้าใจนะว่า คนไทยไม่ได้ขี้เกียจนะครับ เขาไปได้ทั่วโลก ฝีมือแรงงานเขาได้นะครับ การที่จะออกมาวิจารณ์หรือใช้คำพูดว่าคนไทยขี้เกียจ เอามักง่ายขี้เกียจไม่อยากทำงาน คนไทยด้วยกันเลยไม่อยากจ้าง อู้งาน อันนี้คือไม่จริงนะครับ อันนี้นี่เป็นคนลาวคนนี่คือที่ออกมาวิจารณ์แบบเนี้ยนะครับ มันทำให้คนลาวจำนวนมากในประเทศไทย หรือสาวลาวคนอื่นๆเนี่ยนะครับ จะเสีย เสียความรู้สึกกับสาวลาวคนนี้มากเลยนะ ที่ออกมาวิจารณ์ ตอนนี้คนลาวจำนวนมากนะครับ ก็ออกมาคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายนะครับ จู่ๆ ทำไมผู้หญิงคนนี้ ตัวดำๆ ตัวแห้งๆ เหี่ยวๆ คนเนี้ยนะครับ ออกมาใช้คำพูดกับคนไทยแบบเนี้ยนะครับ นะ เราเป็นแค่คนกลุ่มเล็กๆ คนหนึ่งเนี่ย เหมือนเศษ เหมือนขนหมาตัวหนึ่งเลยนะครับ เราจะบอกว่าคนไทยขี้เกียจนะครับ ไม่ได้ เขาไปทำงานทั่วโลกครับ เขาไม่ได้ขี้เกียจนะครับ ค่าแรงแพงกว่าที่ไหนเขาก็ไปนะครับ ในประเทศเขาสำหรับเขา 9,000 ยืน เขาอาจจะไม่พอใช้ก็ได้นะครับ เพราะค่าใช้จ่ายเขาสูง ถูกต้องไหมครับ แล้วเขามีโอกาสที่ไปที่ดีกว่า เขาก็ต้องไปนะฮะ อันนี้คือแจ้ง FC นะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ลองไปฟังช่องมุมมองเพื่อนบ้านนะครับ ก็รู้จักกันนี่แหละครับ มุมมองเพื่อนบ้าน ก็เขาบอกว่าเป็นคนไทยนะครับ อันนี้ผมจะมาแก้ให้นะครับว่าไม่ใช่คนไทยนะครับ เป็นคนลาว ที่ผมเปิดคลิปให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้นะครับ ก่อนที่จะจบคลิป ผมเดานะครับว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเคยทำงานที่ประเทศไทย ถ้าได้แฟนฝรั่งหรือต่างชาติตามที่มุมมองเพื่อนบ้านนำเสนอไป ต้องได้ที่ประเทศไทย ไม่ภูเก็ตก็พัทยานะครับ ดูสภาพเหี่ยวๆ แห้งๆ ดำๆ แบบนี้นะครับ น่าจะทำงานหนักนะครับ ทำงานหนัก ไม่ได้พัก อดหลับอดนอนแล้วล่ะนะครับ ดูท่าทางนะฮะ ว่างๆ ก็ไปตรวจบ้างนะครับ HIV อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง ฝากกดแชร์ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็คอมเมนต์เข้ามานำครับพี่น้อง สวัสดีครับ สบายดี